มาถึงแล้วครับผม เขาว่างานนี้มีเวที มีลิเก มีเวทีคอนเสิร์ต แล้วก็เวทีรำวง ตรงนี้เป็นเพชรวิเชียรสอนรักเนตรชนกครับผม ลิเกครับ เข้ามาเลยก็เจอ ของลิเกก่อนเลย
ว่าจะกองกันนะไปกองกันเนี่ย ว่าอ่ะ
มีทีมงานใช้เป็นไมดาร์ครับผม เดี๋ยวพาไปดู power ก่อน โอ้ เป็นของ Vortex ซะด้วยฮะ Nexon ครับ กระแทกข้างครับ power ก็ Vortex ครับผม 8,000 RMS กับ Q 5,000R ครับ เสียงกลางจากไทยออดิโอครับลพบุรีครับ มอนิเตอร์เป็นของ TA หมดเลย ตรงนี้เป็นโซนของลิเกครับ
เขาก็ชวนมาจากไก่ฟ้าอยู่วันนั้นอ่ะ ก็งานยังมีอยู่เลยเนี่ยก็งานเนี่ยมี2 วันใช่ไหมงานวัดเขา
เดี๋ยวได้ยินเสียงตึ๊บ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 อยู่กำลังทำสาวกลองครับ ของกินเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดู เวทีรำวงก่อน
ตอมสองครับตอมสองครับ
เนี่ย stage mix อยู่สูงมากเลย เป็นคิวของสอนสุพรรณโชว์ครับ เดี๋ยวพาไปดู VL วางขอดลมชนกันครับ บนล่าง Power ก็น่าจะเป็นของ VL หมดอะเซตนี้ T7 ปั่นงานเฟสเลยฮะ เอ้าสวัสดีครับ ไกลยัง ไกลยัง ไกลแล้ว
บัตรข้างบนได้ยัง ได้ใช่ไหม
ตอมสามครับตอมสาม
ออกแบบได้สวยมากเลย มิกก็จะเป็นไมดาครับ ดีไซน์ได้แปลกตามากเลย เดี๋ยวไปดูเวทีคอนเสิร์ตต่อครับผม คอนเสิร์ต พื้นที่ของวัดนี้ใหญ่มากครับ นี่ครับมาดูเวทีคอนเสิร์ตบ้างครับว่าเขาใช้ system ของใคร มาริโอน่ามาแล้วดิ โอ้ RCF TTE เออ ของดีของดี โอ้โห ทางวัดสุดยอดเลยอ่ะ วันนี้เนสกาแฟด้วยหรือเปล่า เนสกาแฟมาริโฮน่า น่าจะมาซาวแล้วหรือเปล่า
เอาเป็นว่าง่ายๆมาให้ท่านหนึ่งคิดดี
สุดของเขาจริง
คิดดี
พูดดี
พูดดี ทำดี
โอ้ได้ฟังของดีแล้วครับ
แล้ว
คืนนี้
มาพูดดีด้วยวจีกรรมว่าขอให้ได้สิ่งดีๆ
สาธุ สาธุเรียกว่าคิดดีพูดดี ทำดีเหมือนกับการได้สวดมนต์ไหม เขาเรียกเอาวจีเป็นกุศล
ใช่
เอาวจีเป็นกุศลเอากายกรรมที่เคยทำมานั่งให้เกิดพนมมือสวดมนต์ไหว้พระเอากายมานะเป็นกุศล
เดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงกองกลางก่อน
นะแล้วก็เอาจิตมา
แล้วก็เอาวาจา มาเปล่ง
กายวาจามาเปล่งเสียงนะโมตัสสะภะคะวะโตโยโสอิติปิโสอะไรกันแล้วแต่
แล้วมันก็จะกลายเป็นสามพลังเป็นเอตทัคคะ
อู้
เป็นเอกเป็นหนึ่งละ
เอ้ย
มันก็จะเป็นพลัง
พลังเอาอีกแล้วเหมือนจะ
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียว
พูดถึงเรื่องราวเรื่องรางของขลังอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่อันนี้เป็นหนึ่งเดียวไงมันเป็นคำอธิษฐานที่จะส่งผลได้เร็วแรง
เร็ว เร็ว
ครับเพราะมันเป็น
ส่งผลได้เร็ว
คือมันรวมเป็นหนึ่งในอาจารย์
อ๋อ
เมื่อรวมเป็นหนึ่งแล้วมันก็จะเร็ว
เรียกว่าพลังแห่งความดีได้ไหม
ความครับความดีด้วย
พลังแห่งความบริสุทธิ์ได้ไหม
ครับใช่นั่นแหละ
พลังแห่งเขาเรียกว่าพุทธานุภาพ
นุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
โอ้โห
อย่างที่พี่ป้าน้าอาที่มาเนี่ย
โอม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 เพียงอย่างเงี้ยนะ
ครับตั้งใจมา ชับใช่
โอ้ที่พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่าน เขาเรียกว่า
บอกว่า
อะไรนะนั่งปกอะ
ท่านพบอย่างนั้นใช่
อธิษฐานจิต ถ้าจิตไม่แน่วแน่จะเอา
ไม่
พลังบารมีจากที่ไหน
ครับใช่ใช่เขาเรียกว่าภาษาพระว่าสมาธิ
เนาะ พี่ลองคิดดูมนต์สวดในเจ็ดตำนานเหมือนกัน
ครับ
พระทุกรูปก็สวดในเจ็ดตำนานแต่เอาจากที่อื่นมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีทุกองค์ต้องสวดอย่างนั้นแต่ทำไมองค์หนึ่งสวดจึงขลัง
ไม่ ครับ
องค์หนึ่งสวดไม่ขลัง
เพราะอะไร
เพราะบารมีจิตที่แน่วแน่ที่พี่พูดไง
ครับใช่
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรของพี่ที่ว่าให้รวมให้เป็นหนึ่งอ่ะ
คุณ ครับนั่นแหละ เป็นหนึ่งเป็นสมาธิแน่วแน่
โอ
แล้วมันก็จะเกิดพลังเอาละอันนี้
้
ขอผ่านอาจารย์เพราะว่ามันลึกไป
เอาอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยว
มันลึกไป
โอมเลยไหมโอมโอมจะเสกคาถา
มหา อย่างนี้พอฟัง แบบนี้ฟังรู้เรื่อง
อย่างนี้ฟังรู้เรื่อง พอเราจิตที่แน่วแน่
ศรัทธาเหมือนกับเดี๋ยวหลวงพ่อขอฝากคาถาหน่อยทุกท่านทุกคนที่มาทำบุญในวันนี้ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายขอให้ท่านจงอายุวันนะสุขะภระสทาโสถีพวันตุรวย
ครับ โอ้
ใช้ให้แล้วนะครับหลวงพ่อ
โอ้ จะ